สวัสดีครับแฟนมวยครับ วันนี้เราก็จะมาฟังซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่เก้านะครับ เปิดใจก่อนที่จะเจอกับนาบิล อานานในวันที่ 23 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในรายการศึก ONE 172 นะครับ ซึ่งไฟต์นี้นะครับซุปเปอร์เล็กก็ได้เปิดใจนะครับว่าตอนนี้นี่พร้อมทุกอย่างนะครับ รอแค่ชกอย่างเดียวนะครับ ไฟต์นี้มีเวลาการเตรียมตัวฟิตซ้อมร่วมๆ 2 เดือนกว่าเลยนะครับ ไฟต์นี้นี่ซุปเปอร์เล็กจะซ้อมไปเน้นไปทางฟุตเวิร์กนะครับ การคล่องตัว จังหวะเข้าออกให้รวดเร็วนะครับ ถามว่านะครับเจอกับนาบิลในไฟต์นี้แตกต่างกับเจอกับนาบิลไฟต์นั้นนี่ยังไงนะครับ ซุปเปอร์เล็กก็บอกว่าแตกต่างอย่างมากนะครับ เพราะตอนนี้นี่นาบิลนี่ถือว่าเก่งนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นเยอะนะครับ พัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับ จนเขาเป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลนะครับ แล้วก็มีโอกาสมาเจอกับซุปเปอร์เล็กในวันนี้นะครับ ก็ถือว่ามันไม่ใช่งานง่ายนะครับ และตอนนี้นะครับนาบิลอยู่ในช่วงที่กำลังพีคนะครับ อยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจนะครับ สภาพร่างกายจิตใจนี่ ความมั่นใจอะไรนี่ถือว่าเกินร้อยนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าไฟต์นี้นี่แตกต่างจากไฟต์แรกอย่างแน่นอนนะครับ และซุปเปอร์เล็กนะครับก็ได้พูดถึงไฟต์ที่แล้วนะครับของนาบิลนะครับในการเจอกับนิโคนะครับ โดยซุปเปอร์เล็กก็บอกนะครับว่า ผมมองว่าไม่ใช่ว่านาบิลไม่เก่งนะครับ ที่จริงนาบิลเป็นนักมวยที่เก่งนะครับ แต่นิโคเองนะครับเขามั่นใจในตัวเองเกินไปนะครับ มั่นใจในความหนักความแรงของอาวุธนะครับ จนลืมไปว่านะครับคู่ต่อสู้นี่ก็คือมีอาวุธที่อันตรายเหมือนกันนะครับ นิโคก็เลยพลาดมากกว่านะครับ อันนี้คือมุมมองของซุปเปอร์เล็กนะครับ ถ้าถามว่าอาวุธที่เป็นทีเด็ดของนาบิลคืออะไรนะครับ ซุปเปอร์เล็กก็มองนะครับว่าน่าจะเป็นหมัดนี่แหละครับ แต่สำหรับซุปเปอร์เล็กเองนะครับ ไฟต์นี้นี่เขาก็เรียกว่าเตรียมแก้หมัดมาเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความสูงนี่ไฟต์นี้นี่ซุปเปอร์เล็กนี่ก็กับนาบิลนี่ส่วนสูงต่างกันถึง 20 เซนนะครับ และซุปเปอร์เล็กนะครับก็ได้บอกนะครับว่าแต่จริงๆแล้วนี่ผมก็ซ้อมปกติเหมือนเดิมนะครับ แค่คิดหาวิธีชกใหม่นะครับ สำหรับในการชกไฟต์นี้นะครับ ไอ้เรื่องความสูงนี่ผมไม่เคยกังวลอยู่แล้วนะครับ เพราะชกมวยมาขนาดนี้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลอีกนะครับ นาบิลเป็นนักมวยที่สรีระรูปร่างดีอยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้คิดเรื่องส่วนสูงอะไรนะครับ แต่ที่ผมคิดนะครับคือวิธีการชกนะครับจะทำยังไงนะครับให้ชนะนาบิลให้ได้นะครับ และซุปเปอร์เล็กก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับไฟต์นี้นะครับอาจจะไม่ครบยกนะครับ สำหรับผมนะครับมองว่านะครับในรุ่นพิกัด 145 ปอนด์หรือในรุ่นแบนตัมเวทนี่ผมก็หนักเหมือนกันนะครับ ไม่ได้หนักแค่นาบิลคนเดียวนะครับ ซึ่งหลายคนก็มองว่าเขาอาจจะโดนนาบิลน็อกนะครับ แต่ที่จริงนะครับซุปเปอร์เล็กก็บอกนะครับว่าเขานี่ก็มีเรียกว่าอาวุธที่หนักเหมือนกันนะครับ แฟนมวยก็ไม่คิดว่าเขาจะน็อกนาบิลบ้างหรือนะครับ และซุปเปอร์เล็กก็บอกนะครับว่า ผมก็ว่าผมหนักเหมือนกันนะครับในรุ่น 145 ปอนด์นี้ และตอนนี้นะครับก็มองไว้ใน 2 รูปแบบนะครับ ถ้าทำเรียกว่าเกมสั้นไม่ได้นี่ก็ต้องชกในเกมยาวนี่เขาก็เตรียมแผนไว้รองรับแล้วนะครับ พูดถึงเรื่องน้ำหนักนะครับสำหรับซุปเปอร์เล็กเองนะครับไฟต์นี้นี่เขาก็เกินอยู่แค่ประมาณ 3-4 กิโลนะครับ กว่าจะถึงวันชกนี่ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ และซุปเปอร์เล็กก็บอกนะครับว่าในการชกในรุ่น 145 หรือในรุ่นแบนตัมเวทนะครับ ทำให้ อาวุธนี่ที่ออกไปนี่ถือว่าหนักหน่วงรุนแรงนะครับ และที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องคุมเยอะด้วยนะครับ การที่ยืนระยะอะไรนี่อาวุธที่ออกไปนี่น่าจะเกินร้อยอย่างแน่นอนนะครับ ต่างจากชกในรุ่นฟลายเวท 135 ปอนด์นะครับ ถ้าชกในรุ่นนั้นนี่ซุปเปอร์เล็กก็มองว่าตัวเองนี่คุมเยอะนะครับ เกือบๆ 13-14 กิโลเลยนะครับ ทำให้พละกำลังและอาวุธที่ออกไปนี่อาจจะไม่ทรงพลังเหมือนในรุ่นแบนตัมเวทนะครับ ฉะนั้นนะครับ ในรุ่นนี้พิกัดนี้นี่ซุปเปอร์เล็กก็มองว่าตัวเองนี่มีดีนะครับ มีเรียกว่าอาวุธที่หนักหน่วงรุนแรงนะครับ พอที่จะเช็คบิลคู่ต่อสู้ได้เช่นกันนะครับ ฉะนั้นนะครับ ไฟต์นี้ถือว่า 50-50 นะครับ ใครพลาดก็มีโอกาสหลับได้ทันทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่นะครับ ไฟต์นี้นะครับ แฟนมวยคิดว่าเกมจะจบแบบไหนนะครับ ระหว่างซุปเปอร์เล็กและนาบิลนะครับ จะจบด้วยคะแนนหรือจะจบด้วยการน็อกเอาท์นะครับ ก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับ